この美しい風景も、そばに誰もいない以上、私の普遍を引き立たせるだけ。
โอเค อย่างแรกเลยนะ คือตอนนี้การันตีพิตตี้ตอนนี้กดไปแล้ว 41 โลใช่ไหม ถ้าจะเอาเคียวก็ต้องประมาณ เอ้ย เอาอาวุธทองอยู่ที่ 80 เนี่ย เดี๋ยวกูจะทำให้ดูว่าถ้าเราแค่มีความรักอ่ะ
ยังไงต่อเหรอ
あら？
เขาก็จะมาหาเรา กูจะเอาอาวุธให้นางในราคาแค่ประมาณไม่เกิน
จริงเหรอ
2,000
受け取りなさい。私には無用の長物です。
เออ
ก็เอาเคียวมาให้หน่อย แต่ว่าความรักคือมันมีเท่านี้ <laughs> กูใช้เงินซื้อหนังสือไปหมดแล้ว
言うと。
ออกมาเถอะนะ จะเอายังไงดีวะ กูเริ่มไม่กล้ากดแล้วอ่ะ กูกลัวจังเลย
<laughs>
เราจะซื้อทั้งหมดได้ทั้งหมด42 โร ทั้งตัวตอนนี้มีทั้งหมด 44 โล พิตตี้ไปแล้ว 41 ซึ่งถ้าอาวุธทองออกมาก่อนช่วงแรกๆแล้วมันเหลือเท่าไหร่ เราจะไปกดตู้ไรเดนต่อ ไปครับ 10 โลแรก อ๋อม่วง
主湯の夢に過ぎません。
51 ว่ะ 51อ่ะเพื่อน 51 แล้ว
โอ้
โอ้โห 61 แล้วเพื่อน
61เอง80ไหม
โอ้โห 61 แล้วอ่ะ ถ้าทองมาขอนะ ขอเป็นเคียวนะ ขอนะ ขอเลย ขอเลยจริงๆ เฮ้ย มาแล้ว
มาท้องแล้วเหรอ
浮世の夢のことでしょう。
บทบังรัศมีดวง
64กูได้โดนัทเพื่อน
จริงเหรอ
โอ้6 5 1 2 3โอ้ได้โดนัทอ่ะ
เอ้ยยังมีอีกดิก็หมุนอีกดิ
ไม่เอาแล้ว
浮世の風景は
พอเลยอ่ะ
いく
ผมรู้สึกแย่จัง
ว้า
ไปเปิดไรเดนเท่าไหร่ไรเดน41เหมือนกันครับ โอ้โห
โอ้
เกลือ เกลือหนักๆเลย โอ้โห โอ้โห เค็มแบบ ความเค็มนี้ เหลือ8 โลเพื่อน 51 ไป
ออกเลยออกทองก็ได้ออกทองไรเด่นเปล่า
52 53
เนี่ย
โอ้ยทอง
เริ่มสูงกว่าแล้ว
今こそ出陣の。
ไรเด่นไรเด่น ไรเด่นไรเด่น ไรเด่นทีหนึ่ง
มาอีกแล้วอ่ะ
อะไรหรอ
ชี
เขากูว่าเขารักมึง
กูได้น้องเหรอ
เสียแล้วทีสอง
พอกูเปิดอายากาศแล้วพอเลย
แล้วตกลงมันดีหรือไม่ดีได้มาแล้วมันต้องดีป่ะมันเป็นของคู่กายเลยนะเว้ย
มันสวยอย่างเดียว เออชีชี
เอ อไม่มีไม่คือแบบไม่มีออร่าเลยอะแบบไม่มีออร่า
โอ้งอนน่ะทำไมต้องได้โดนัทด้วยอย่างมันหนาวรีบหลอนเร็วหวานเลยล่ะพอเลิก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 เล่นเลยเลิกเล่นเลยเจอกันตู้อายากะ
โอ้อะไรวะ เออว่ะลืมว่า โอ้ <laughs>
เจอกันเลยเจอกันตู้อายากะเลยไม่ต้องมาเหมียวเลย